สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อ มาจะมาปลูกมะเขือกัน วันเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้บ่แม่นวันเสาร์แม่ วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือไว้กินเนาะ นี่ หนึ่งต้น ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือเด้อค่ะเด้อ ไปอีกต้นหนึ่งเนาะ ไปข้างหน้าเลยค่ะ โอ้ย มีแต่พืชสมุนไพรเด้อ เอาหม่องใดดี เอาหม่องนี้เนาะ ขอว่างหน่อยนะ โอ้โห ตำรวจมาเห็นแล้วเบิ่งเอาเนาะ ก็ย่าแหละ ปลูกง่ายๆเด้อค่ะ ปลูกมะเขือ ต้องไปพิถีพิถันหยังดอก ขุดๆแล้วก็ปลูกโลด ไม่ได้ยากอะไรเลย อย่าไปคิดยากหลายเนาะ ปลูกไปเลย ยากมันสิบ่ได้ปลูก ไม่มีหยังเฮาก็ปลูก ปลูกไปเลย คิดยากมันไม่ได้ปลูก เรียบร้อยไปอีกหนึ่งถุง จ้ะ อ้าย มีอยู่มีกินก็ลำบากเลยเนาะ จ้ะ <laughs> นี่ใส่กล่องละแขว แขวสิสวกหน้าเพิ่นเนาะ เอาตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า เทิงอยากถ่าย เทิงอยากเฮ็ดเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ ซื้อมาถุงละ10 บาท บ่ต้องไปกล้าเม็ด เสียเวลา ซื้อมาถุงละ10ปลูกเอาเลย นี่ค่ะ ปลูกไป ปลูกไปเลยค่ะ นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น เอาตรงไหนเนาะ เอามองไหนมองไหนมองนี่เนาะ มองนี่ หันมานี่สิจ้าเธอ นี่ ขอหน่อยกล้อง นี่ ขาแต่เหลียวมึงแต่กล้องเนาะ สับโป้ตีนเจ้าของแล้วเบิ่งเอาเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปเพิงแล้ว ใจออกแล้ว แต่ว่านี่ฮันเฮ็ดไปซื่อๆ เนาะ ผู้ใดเป็นคือกันบ่เนาะ ข่อยละใจออกเลยล่ะ ส่งแต่อีหยังมาให้ฮะบ่ให้ผ่านจักเที่ย เนาะพี่น้องเนาะ ไปปลูกมะเขือมะแตงดีกว่าเนาะ ไปอีก หลุมทางหน้าเนาะมัน เอาหมองนี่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  นี่ตั้งกล้องหมองนี่เลย นี่ เอาตรงนี้แหละกล้อง อุ้ยลม ลมแห้งๆจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย อยู่น้ำหัวน้ำสวนนะมันเลยลมเนาะ นี่เอาตรงนี้เลย มองใดมันใกล้โทรศัพท์ก็เอามองหันแหละ นี่ ปลูกไปเลยค่ะ ต้น นี่ครับ นี่ ได้หรอ ฮะ บ่แล้ว สวัสดีค่ะ